สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ เดี๋ยวเราเราเราลองมาประประเมินดูกันดีกว่านะครับว่าที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ โดนบุกค้นบ้านณตอนนั้นนะครับ แต่ก็ยัง ยังทำงานก็ยังอยู่ในราชการยังไม่ได้ ไม่ได้ให้ออกจากราชการนะครับ เสร็จแล้วก็ พอเสร็จแล้ว หลังจากที่พอบิ๊กต่ายขึ้นไปรักษาการแทน อ่าเพราะว่าบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อเนี่ย ย้ายไปสำนักงานนายกใช่ไหมก็เลยไม่มีคนที่จะมาขึ้นมาคุม ดูแล สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลย บิ๊กต่ายเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นรักษาการแทนก็เลยมาเป็น เขาเรียกว่ารักษาการแทนผบตรณตอนนั้นใช่ไหม เขาก็เรียงตามเอาว่าอาวุโส เอาอาวุโสอันดับหนึ่งอันดับสองใช่ไหม บิ๊กโจ๊กเนี่ยอาวุโสอันดับหนึ่งก็ย้ายไปสำนักงานนายกบิ๊กต่อก็ย้ายไปสำนักงานนายก ก็เหลืออันดับสองก็คือ บิ๊กต่ายครับ รองผบตรก็เลยได้ ได้ขึ้นไว้รักษา รักษาอ่าเป็นรักษาอ่ารักษาการแทนผบตร ตอนนั้นก็เลย ให้บิ๊กโจ๊ก เหมือนว่าเรียกบิ๊กโจ๊กกลับมาแล้วก็ฟันคำสั่งว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าการสอบวินัยร้ายแรงเนี่ย อาจจะไม่ได้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ ตอนนั้นนะครับก็ตั้งแต่นั้นมา น่าจะเป็นช่วงเมษาปีที่แล้วปะ ที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยนี่นี่ก็จะครบเมษานี่ก็จะครบมาอีกปีนึงแล้วนะ ใช่ไหมที่ให้การการให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยเมษาปีหกเจ็ดปะ วันที่สิบแปด สิบแปดหรือเท่าไหร่นี่แหละเออนั่นจะวันที่สิบแปด สิบแปดเมษา ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะ พอหลังจากให้ออกจากราชการไว้ก่อนทางตำรวจเนี่ย ก็ได้เอาเอกสารไปยื่นให้กับทางปปช ใช่ไหมถูกต้องไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นน่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นบิ๊กโจ๊กก็สู้ตลอดว่า เนี่ย คือถ้าเป็น เกี่ยวกับอ่าเรียกรับเงินหรือว่าเกี่ยวกับคดีที่มันเป็นแบบ จำนวนเงินเป็นหลายร้อยล้านหรืออะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับ อ่าระดับ ยศระดับสูงเงี้ยก็คือต้องส่งยื่นเรื่องไปให้ทางปปช ดูแล ให้ปปชไต่สวน แต่ตอนนั้นทางตำรวจก็ไม่ได้ยื่นไปใช่ไหมก็ มีการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กมีอะไรต่างๆนานานะในช่วงนั้นน่ะ อ่ะพอบิ๊กโจ๊กหลังจากให้ออกจากราชการไว้ก่อนปุ๊บ อ่าทางตำรวจเนี่ยก็เอาเอกสารหอบเอาเอกสารไปให้ทางปปชถ้าจำไม่ผิดนะโอเค ทีนี้เรามาถามว่า อันนี้เป็นการวิเคราะห์เรามาถามว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นน่ะที่ผมทำคลิปลงมาเนี่ยก็ทำคลิปลงมาตลอดนะก็ ก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรประชาชนเนี่ย หรือคนที่ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กใน อ่าผลผลงานในการทำงานเนี่ยใช่ไหม ในการทำงานช่วยเหลือประชาชนอะไรเนี่ย ที่จะออกไปตามหน้าสื่อข่าวหรืออะไรเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็จะเข้ามา อ่าพูดคุยกันแล้วก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่าเออ ส่วนใหญ่นะถ้าส่วนใหญ่นะร้อยละร้อย ร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้นะน้อยมากนะที่ที่ที่จะเข้ามาแล้วก็ เหมือนเราว่ามาคอมเมนต์ว่า เอ่อไม่ชอบบิ๊กโจ๊กหรือว่าแบบ บิ๊กโจ๊กเทาบิ๊กโจ๊ก ควรที่จะต้องลาออกแล้ว คือถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ติดตามมาเนี่ยร้อยหนึ่งเลยนะร้อยหนึ่งละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอีกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อไม่ชอบ ว่าเหมือนว่าไม่ชอบว่าเออเนี่ย คือก็เข้าใจแหละว่าที่เขาไม่ชอบเขาอาจจะมองมองเห็นต่างกันใช่ไหม อืมอาจจะมองเห็นต่างกันว่าเออ เอ้ยเกมแล้วจบแล้วครับนาย ก็คือ เทาอ่ะใช่ไหมล่ะเอออะไรประมาณเนี้ยก็ก็ควรที่จะ ลาออกไปหรือว่าเออควรที่จะแบบ เออ คือไม่ต้องอยากกลับมาหรอกมันเป็นตำรวจหรอกอะไรประมาณเนี้ยแต่แต่ก็จะมี อ่าพูดง่ายๆว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ ชอบในการทำงานบิ๊กโจ๊กอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมารักบิ๊กโจ๊กโห รักบิ๊กโจ๊กอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมา ถึงก็แบบเข้ามาพูดคุยถึงก็แบบว่าพิมพ์แบบ ต้องอย่างนี้แน่เลยต้องอย่างนั้นแน่เลยต้องแบบ เอ่อโดนเขากลั่นแกล้งแน่เลยอะไรประมาณต่างๆนานาเนี่ยก็คือจะเป็นเป็น step step ไปเลยนะ คือเยอะมากนะก็คือเนี่ยก็ ถ้าสมมุติว่ามีการโหวตว่าถ้าให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาหรือว่ามีการโหวตให้ประชาชนตัดสินเนี่ย ผมว่า บิ๊กโจ๊กก็ ก็น่าจะรอดอันนี้อันนี้คือ อันนี้เราวิเคราะห์แล้วก็แค่เกริ่นๆแบบวิเคราะห์แบบว่า อ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม <laughs> ว่าจะให้ประชาชนโหวตหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็มี อ่าเขาเรียกว่าเขาก็มี อ่ามีกระบวนการยุติธรรมของ อยู่แล้วใช่ไหมในการตรวจสอบในอะไรเงี้ยแต่คือความหมายว่าเราเราวิเคราะห์ว่าเออถ้าสมมติว่าอย่างให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยอืม ให้ประชาชนเป็นคนเลือกเหมือนอย่างที่บิ๊กโจ๊กเคยบอกว่าเออถ้าถ้า เรื่องเป็นรองถ้าเป็นผบตรเนี่ยให้ประชาชนเป็นคนเลือกเนี่ยยังไงบิ๊กโจ๊กก็ได้ใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าว่าจะจริงหรือไม่จริงว่าว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็คือคนชอบบิ๊กโจ๊กเยอะอย่างว่า อืม คือประชาชนส่วนใหญ่ก็อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมา ส่วนใหญ่นะน่าจะจริงอยากให้กลับมา กลับมาแล้วมาช่วยเหลือประชาชนมันก็มันถูกต้องไงแต่ว่าตอนนี้คือกลับมามันจะกลับมายังไงก่อนมันกลับไม่ได้ไงใช่ไหม มันก็ต้องไปตามขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม คือบิ๊กโจ๊กก็ต้องสู้ในกระบวนการยุติธรรมถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กข้ามขั้นตอนหรือไม่สู้เงี้ยมันก็เขาก็เรียกว่าไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมดิ ใช่ไหม ก็ เราเราไปพูดไม่ได้หรอกว่าโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือโดน อ่า โดนสกัดอะไรต่างๆนานาใช่ไหมเราก็พูดยาก แต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามันเป็นจริงอ่ะ แล้วบุคคลที่เขาทำทำเกี่ยวกับตรงเนี้ยเราเราเราก็เราจะไม่สามารถคือพูดว่าเรา ไม่สามารถจะไปแยกแยกแยะได้ว่า อ่าฝั่งไหนดีฝั่งไหนไม่ดีอันนี้เราเราอย่าอย่าไปเข้าฝั่งแต่เราชื่นชอบในผลผลงานหรือว่าการทำงานของแต่ละบุคคลนะได้ใช่ไหม แต่เราจะไปไปชี้หรือจะไปบอกว่าคนนี้กลั่นแกล้งไม่ได้ คือกระบวนการยุติธรรมมันก็ต้องทำไปก็ต้องเดินทางไปใช่ไหม อันนี้คือเราเราพูดแบบเป็นกลางนะครับก็ก็ เราก็เป็นการว่าเออวิเคราะห์มาเนี่ย คือวิเคราะห์มาก็ เราก็อยากให้มันแบบว่า อยากให้มันแบบว่ายุติธรรมที่สุดอะใช่ไหม เอออยากให้ยุติธรรมที่สุด คือถ้าบิ๊กโจ๊ก สามารถตรงนี้ไม่ผิดจริง คือกลับไปเป็นผบตรอย่างสง่าผ่าเผยเลยนะถือว่าตรวจสอบมาแล้วเนี่ยไม่มีความผิดจริง ไม่ได้เกี่ยวกับอ่า เว็บพนันออนไลน์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย อ่าใช่ไหมถูกต้องไหม อืม อันนี้ในมุมมองของเราเราก็คิดแบบนี้อ่ะใช่ไหมล่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่า คนเรามัน มันถึงเขาเรียกว่า พอมันถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะ ก็อย่างสมมติตอนนี้อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ต้องสู้ไปเป็นขั้นเป็นตอนไปใช่ไหม โอเคถ้า กลับมาได้เนี่ย ประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นผลดีต่อประชาชนใช่ไหมแล้วก็เป็นผลดีต่อตัวบิ๊กโจ๊กด้วยใช่ไหมครับ แล้วถามว่า อ่า คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้กลับไป คือคือถ้าไม่ได้กลับไปใช่ไหมแล้วโดนแบบว่าเอาโอเค ทางศาลปกครองสูงสุดชี้มาแล้วว่าเอ้ย เห็นไปในทางของกรรมการ สอบวินัยร้ายแรงว่าเออเห็นไปทางนั้นบิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับไป คือมันก็ต้องไปตามกระบวนการยุติธรรมอ่ะใช่ไหม เออมันก็ต้องไปตามกระบวนการยุติธรรม บิ๊กโจ๊ก ตัวบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ท่านก็น่าจะรู้ดีที่สุดในกระบวนการยุติธรรม อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะผมผม ผมชื่นชอบในผลงานในการทำงานของเขาแล้วก็ ในการเขาเรียกว่าอะไรสืบสวนสอบสวนนะตัวอ่ะส่วนตัวชอบอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็ ผมก็ผมก็ ผมก็อยากให้เขากลับมานะผมก็ชื่นชอบอยู่แล้วก็อยากให้กลับมานะแต่ว่ามันก็ต้องไปเป็นตามกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม แล้วในส่วนตรงเนี้ย คือพูดง่ายๆว่า คือคือการจะกลับมามันไม่ได้เป็นแค่ว่าคนชอบหรือหรือคนชอบเยอะใช่ไหม มันมันต้องไปในในส่วนที่ที่อ่าเขาเขาก็จะมี อ่าในการตรวจสอบหรืออ่าอย่าง อย่างสมมุติว่าอย่างที่บิ๊กโจ๊กนั่นอยู่ก็มีทางสอบวินัยร้ายแรงใช่ไหมก็ตรวจสอบอยู่ใช่ไหมทางปปชอะไรเงี้ย ทางศาลปกครองก็ว่ากันไปมันก็ต้องเป็นไปเป็นไปตามแบบรูปแบบกระบวนการ อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราอ่ะ มีหน้าที่ได้แค่ให้กำลังใจใช่ไหม มีให้กำลังใจแล้วก็แค่ว่าเออ ถ้าเกิดอ่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านเนี่ยได้กลับมา ก็ก็ถือว่าโอเคโชคดีก็ถือว่าถือว่า ยัง ยังพอแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ชี้แจงได้แก้ไขมลทินได้แล้วก็กลับมานะแต่ถ้ากลับมาไม่ได้อันนี้ก็คือก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม มันก็มีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกว่าอย่างสมมุติว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ยจากที่ทำคลิปมาเนี่ยที่คนมาติดตามเนี่ยอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาแล้วก็ ชื่นชอบบิ๊กโจ๊กแล้วก็รักบิ๊กโจ๊ก แต่ก็จะมีอยู่อีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ที่เขาแบบอาจจะมองเห็นต่างกันเราก็ไม่ว่ากันมันก็มันก็เป็นในสิทธิของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับก็ อันนี้ก็คือเราก็ มาเขาเรียกว่าอะไรมาเล่ามาวิเคราะห์ในเกี่ยวกับอ่า บิ๊กโจ๊กเกี่ยวกับว่าเนี่ย ประชาชนเนี่ยเอออยากให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมานะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ